วิธีการวิเคราะห์งานที่มีหมุดยึดนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ suppress หมุดออกไปก่อนนะครับ ให้เหลือเฉพาะแค่รูแบบนี้ จากนั้นนะครับ ผมก็เข้ามานะครับ บอกว่าตรงตำแหน่งนี้เนี่ยมีหมุดอยู่มายึดอยู่นะครับ วิธีการเนี่ยให้เข้ามาที่ connection นะครับ แล้วคลิกขวาเลือก pin นะครับ จากนั้น เราก็เลือกไปเลยครับว่าบริเวณรูนี้นะครับ ตรงนี้ผิวนี้กับผิวอีกฝั่งหนึ่ง มีหมุดยึดอยู่ด้วยกันนะครับ หมุดตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นการยึดแน่นนะครับ เราก็ติ๊กไปเลยว่า อันนี้ติ๊กเป็นการบอกว่าหมุดตัวนี้จะต้องไม่เลื่อนหลุดนะครับ ไม่มีการหมุนนะครับมันถูกฝังแน่นเลย กับติ๊กอีกตัวหนึ่งก็คือ มันจะไม่มีการเลื่อนหลุดออกมาในแนวแกนนะครับ ก็ติ๊กสองตัวนี้ จากนั้นถ้าเกิดต้องการดูด้วยว่าหมุดตัวนี้เมื่อมีแรงกดมา สามหมื่นห้าพัน นิวตันนะครับ มันจะเกิดการขาดหรือเปล่านะครับ เราสามารถที่จะใส่วัสดุในตัวหมุดเข้าไปได้นะฮะ โดยการติ๊กที่ Stress Data จากนั้นเลือกเลยครับว่าหมุดของเราเนี่ยมีทำมาจากวัสดุอะไรนะครับ อย่างเช่นผมเลือกเป็น หนึ่งศูนย์สองศูนย์ กด Apply ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะถามหาว่า ขนาดหมุดตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ เป็น เจ็ดสิบหก ไปเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากำหนดรูที่เหลือกันต่อ ครบหมดแล้วก็ปิดไปเลยครับ ที่เหลือนะครับผมก็เซตไปคร่าวๆแล้วก็คือใส่วัสดุของเหล็กสองตัวนี้ละ แล้วก็ กำหนดจุดจับยึดนะครับ ยึดหัวยึดท้ายตัวนี้ ใส่แรงนะครับที่บริเวณนี้ สามหมื่นห้าพัน นิวตัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำเลยก็คือ การเซต contact ตรงนี้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแผ่นเหล็ก สองชิ้นนี้นะครับแผ่นนี้กับแผ่นนี้เนี่ยไม่ได้ถูกเชื่อมติดกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรากำหนด contact set เพิ่มเติมด้วยนะครับ คลิกขวาที่ connection เลือก contact set บอกว่า แผ่นเหล็กสองตัวนี้ที่จริงแล้วไม่ได้เชื่อมติดกันก็คือเป็นแบบ no penetration แล้วก็เลือกผิวนะครับ ผิวนี้กับ ผิวอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าสองผิวนี้ มันจะต้องไม่เชื่อมติดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะสั่งรันได้เลย วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนะผลลัพธ์ออกมาเนี่ย เราก็สามารถดูได้แล้วว่าแผ่นเหล็กจะเกิดความเสียหายหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการดูว่าหมุดเกิดความเสียหายไหมนะครับ ให้คลิกขวาที่ Result แล้วก็เลือก Define Pin Bolt Check Plot นะครับ กดโอเคไปเลย เขาจะบอกมาว่า หมุดตัวไหนบ้างนะครับที่เกิดความเสียหาย อันนี้ก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ Need Attention หมายความว่าหมุดทั้งสี่ตัวนี้ เกิดความเสียหายหมดเลยนะครับ เช่นอ่ะตัวแรก ตัวที่สองนะครับ สาม สี่ เขาจะขึ้นกรอบมาบอกว่าไอ้หมุดตัวเนี้ย เราตั้งไว้ว่า safety factor ต้องเกิน หนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย พอเอาไปทำจริงๆเนี่ย ปรากฏว่า safety factor ของมันแค่ ศูนย์จุดสอง เอง เราก็ต้องไปเพิ่ม ขนาดรูนะครับ ขยายหมุดให้ใหญ่ขึ้น หรือว่าเลือกวัสดุของหมุดที่แข็งแรงขึ้นนะครับ จนกว่าหมุดทั้ง สี่ ตัวเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่โฟลเดอร์ โอเค ตัวนี้นะครับ